บางคนก็เรียกว่ามังกร เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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 คาบ้านเลยคาบ้านเลยเอ้ยหนีไปไหนหนีเหรอหนีเหรอฮะคาเบียสเหรอ อืมกราดงเหรอแต่บางคนก็เรียกมันว่าจิ้งเหลน เอือเอือแตกเอือแตกอ่า เอือ เพชฌฆาตแย้ไฟติดปีกลิซาดอน อันนะครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับผม rbzero เช่นเคยกับรายการ Intro Gamer นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เกม Pokemon Unite เอาละครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับเกม Pokemon Unite นะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ลิซาดอนนะลิซาดอนนะครับผมเป็นโปเกมอนที่เรียกได้ว่าจะ late ก็ไม่ late นะจะจะต้นเกมก็ไม่ต้นเกมมันไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะ ลิซาดอนนะครับผมเป็นโปเกมอนตัวเดียวในเกมนะครับผมที่สามารถตีไปด้วยเดินไปด้วยได้นะและในตัวเกมนะครับผมเขียนว่าลิซาดอนเป็นโปเกมอนประเภทตีใกล้นะ แต่ผมว่ามันตีไกลนะ ตัวมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า intro มา ลิซาดอนนะครับผมเป็นโปเกมอน all-rounder นะครับผมมีทั้งหมดสามร่างนะร่างแรกคือฮิโตะคังเงะร่างสองคือลิซาโดะร่างสามคือลิซาดอนนะครับผม ลิซาดอนนะครับผมเป็นโปเกมอนสายโจมตีกายภาพนะที่ไม่เหมือนการโจมตีกายภาพสักเท่าไหร่นะค่อนข้างเหมือนตัวเวทแต่ก็ไม่ใช่เวทนะครับผมจริงๆมันเป็นกายภาพนะ ลิซาดอนนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างถึกประมาณหนึ่งเลยนะสามารถยืนชนแล้วก็ตีสู้กับโปเกมอนได้ประมาณหนึ่งเลยนะก่อนที่เพื่อนจะมาเติมหรือจะสามารถได้คนเดียวก็ได้นะถ้ามี ulti นะครับผม เอาละครับเรามาดูที่ท่าของลิซาดอนกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ Basic Attack ของลิซาดอนนะครับผมลิซาดอนน่าจะเป็นโปเกมอนตัวเพียงตัวเดียวเลยนะในเกมณตอนนี้นะผมณ patch ปัจจุบันนี้นะที่สามารถตีไปด้วยนะครับแล้วก็เดินไปด้วยได้นะซึ่งท่ามันบอกไว้ว่าเป็นเป็นท่าตีใกล้แต่มันก็ มันก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะมันก็ตีค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ damage ที่ออกมานะครับผมจะออกมาประมาณสี่ฮิตนะครับผมโอกาสติดคีก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะสำหรับท่านี้นะ ก็เรียกได้ว่านะท่า Basic Attack ของลิซาดอนนะครับผมจัดเป็นท่า Basic Attack ที่ดีอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะโอเคเราไปดูกันที่ passive ของลิซาดอนกันเลยดีกว่านะ passive ของลิซาดอน Brave เมื่อลิซาดอนเลือดลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอกาสที่จะเข้า hit rate ก็จะเพิ่มขึ้นนะซึ่งท่านี้สมมติเราใส่พวก Scope Lens อะไรมาอย่างนี้นะท่านี้ก็จะช่วยแบบเสริมในส่วนของลิซาดอน ไปด้วยนะครับผมแต่ว่า ด้วยความที่ passive ของลิซาดอนนะครับผมเป็น passive ที่ต้องเอาเลือดตัวเองลดให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม passive มันถึงจะทำงานนะเพราะฉะนั้น item เร่งเลือดต่างๆนะสามารถ ก็จะใช้ได้ดีกับลิซาดอนด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในส่วนของการออก item นะ เราไปดูกันที่ท่าในเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามของลิซาดอนก่อนเลยดีกว่านะครับจะมีท่า Flame Blast กับท่า Fire Spin นะครับผมซึ่ง Flame Blast เนี่ยจะเป็นการพ่นไฟเฉยๆนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะ burn นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่สำคัญของท่านี้เลยนะเมื่อใช้ท่านี้ไปนะครับผมท่าก็จะทำให้ลิซาดอนนะครับผมวิ่งเพิ่ม movement speed นะครับผมทำให้เดินเร็วขึ้นนั่นเองนะ ท่าต่อมานะครับผม Fire Spin ท่านี้นะผมจะเป็นการที่ลิซาดอน พ่นไฟออกไปนะแล้วก็สร้างวงแหวนขึ้นมานะครับหนึ่งวงนะบริเวณจุดที่ไฟมันไปตกลงนะครับผมถ้ามันโดนศัตรูมันก็จะตกถ้าโดนศัตรูใกล้มันก็จะตกใกล้โดนศัตรูไกลมันก็จะตกไกลนะแล้วก็จะมีระยะสิ้นสุดของมันอยู่นะถ้าเกิดสมมติมันไม่โดนศัตรูนะแล้วก็ไปจุดที่สิ้นสุดนะมันก็จะเกิดวงขึ้นมานะผมซึ่งไอ้วงเนี้ยจะ slow ศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้าง damage กับศัตรูที่มาอยู่ในวงด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมท่าในเลเวลห้าเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนซึ่งในเลเวลห้าของลิซาดอนเนี่ยจะเป็นเลเวลที่ลิซาดอนเปลี่ยนร่างสองพอดีนะครับผมก็จะมีท่า Flamethrower นะกับท่า Fire Punch นะครับผมเป็นสองสายให้เลือกนะครับผมว่าจะไปสายไหนนะโดยส่วนตัวนะครับผมผมจะไม่แนะนำให้เล่น Fire Punch นะผมเพราะว่าท่ามันไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวเราไปพูดกันถึง Flamethrower ก่อนนะ Flamethrower เนี่ยจะเป็นการที่ลิซาดอนนะครับผมพ่นไฟออกไปนะจะก็จะคล้ายๆกับท่าของ Flame Blast เนี่ยนะครับผม แต่ว่าจะมีระยะที่ไกลกว่านะแล้วก็ damage ที่รุนแรงยิ่งกว่าแล้วก็ cooldown ก็ค่อนข้างไวนะผมสำหรับท่านี้นะ เมื่อพ่นไฟใส่ศัตรูแล้วผมก็จะเพิ่ม movement speed ให้กับลิซาดอนนะซึ่งท่านี้มันเป็นท่าที่ค่อนข้างดีเลยนะส่วน Fire Punch เนี่ยไอที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะผมเพราะว่าท่านี้มันเป็นท่าที่ค่อนข้างเบานะผมแล้วก็ ไม่ค่อยได้อะไรจากท่านี้ทั้งเท่าไหร่นะมันก็แค่มันก็แค่เป็นการแบบพุ่งชนใส่ศัตรูนะแล้วก็ผลักศัตรูไปนิดนึงนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ burn ด้วยนะครับผม มันจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับท่าของ Basic Attack ของลิซาดอนด้วยนะสำหรับท่าของ Fire Punch นะ ต่อมานะครับผมท่าในเลเวลเจ็ดของลิซาดอนนะครับผมก็จะมีท่า Fire Blast นะครับผมกับท่าของ Flare Blitz นะครับผมซึ่ง Fire Blast เนี่ยจะเป็นท่าที่พ่นไฟออกไปนะ ก็จะคล้ายๆกับท่าของ Flame Spin นะครับผมก็คือพ่นไฟออกไปนะแล้วก็จะสร้างวงมานะ ซึ่งไอ้วงเนี้ยจะ รัศมีของวงนะผมจะใหญ่กว่าท่าของ Flame Spin นะครับผม ก็จะ slow ศัตรูแล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับน่าจะประมาณนี้นะส่วนท่าของ Flare Blitz นะครับผมก็คือการที่ลิซาดอนจะพุ่งชนใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้างเกราะขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ stun ศัตรูนะครับหรือ knockback ศัตรูนั่นเองนะก็คือการยกศัตรูขึ้นนะสร้าง damage ไม่ค่อยแรงนะผมท่านี้มันจะเป็นเหมาะกับเป็นการสร้างจังหวะให้ลิซาดอนเล่นมากกว่าที่จะเป็นทำ damage นะผมซึ่งไอ้สองท่านี้ผมจะแนะนำ Fire Blast มากกว่านะเพราะว่า Fire Blast มันจะสร้าง damage ที่แรงกว่านะผมก็คือถ้าเล่นเป็นตัว burst ก็จะเล่นผมก็จะแนะนำให้เล่นเป็น Fire Blast กับ Flamethrower นะแต่ถ้าเล่นเป็นตัวทำจังหวะให้เพื่อนนะผมก็จะ Fire Punch กับ Flare Blitz ก็ได้นะผมก็อยู่ที่เลือกเล่นเลยนะครับผมว่าเราจะเล่นเป็นที่ในทิศทางไหนนะ เพราะว่าลิซาดอนสามารถเล่นได้หลายหลายสายเหมือนกันนะต่อไปนะครับผมในเลเวลเก้าของลิซาดอนนะครับผมก็จะเป็นท่าเลเวลที่ลิซาดอนเปลี่ยนร่างพอดีนะก็จะมี ultimate ขึ้นมานะครับผมก็คือท่าของ Seismic Slam อ่ะน่าจะอ่านประมาณนี้นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผม <laughs> โอเคซึ่งไอ้ท่านี้นะผมก็เป็นการที่ลิซาดอนนะครับผมจับเป้าหมายนะครับผม แล้วยกศัตรูขึ้นฟ้านะแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับผมสร้าง damage ที่รุนแรง หรือเปล่าไม่แรงก็ไม่แรงนะผมตัวเนี่ยมันจะมันจะไปหนักตรงที่แบบว่าลิซาดอนจะได้ heal นะผมแล้วก็ได้ไอ้ไอ้หลอดขาวๆนี่นะหลอดเกราะเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็ทำให้ลิซาดอนนะครับผมอยู่ในสถานะบินอยู่บนฟ้านะผมซึ่งสามารถบินลัด map ได้นะแล้วก็ กันซีซีด้วยนะผมสำหรับไอ้ ultimate ของลิซาดอนนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของลิซาดอนนะครับผมเมื่อลิซาดอนบินอยู่บนฟ้านะผมมันจะพ่นไฟค่อนข้างแรงนะผม basic attack มันจะเป็น basic attack ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะก็สามารถแบบ ฆ่าศัตรูได้แบบหลายๆตัวเลยนะผมถ้าสมมติแบบเรากด ultimate แล้วก็ไปตัด fight ในแนวหลังนะผมแต่ไอ ultimate เนี่ยมันไม่สามารถรับรับมือกับพวกแนวหน้าของพวก ในตัว fight ได้นะผมอย่างเช่นพวกตัวแท้งอะไรอย่างงี้นะมันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะจะเหมาะกับการที่แบบว่ากดปุ๊บแล้วเราไปล้วงตัวหลังอะไรอย่างงี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าของลิซาดอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการออก item ของลิซาดอนกันบ้างนะครับผมโอเคไปดูกันเลย intro มา ในส่วนของการออก item ของลิซาดอนนะครับผมในส่วนของ Battle Item ผมจะใช้เป็น Eject Button เลยนะชิ้นเดียวเลยนะผมผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ชิ้นอื่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าลิซาดอนมันเป็นโปเกมอนที่แบบต้องอาศัยจังหวะ movement อะไรอย่างนี้พอสมควรนะผมถ้าไม่มี Eject Button เนี่ยมันจะทำให้ตัวมันเล่นยากนะ แล้วก็ ไปดูในส่วนของ Held Item กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Held Item นี้ผมจะใช้เป็น Attack Weight Laser Claw แล้วก็ Weakness Policy นะครับผม เรามาดูกันนะว่าทำไมผมถึงใช้ item พิเรนพิเรนแบบนี้นะ item ชิ้นแรกนะผม Attack Weight เนี่ยเป็น item ที่เสริม damage ของโปเกมอนสาย late ทั้งหลายนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าเราสมมุติเราจะปั้นลิซาดอนให้เป็นตัว late เนี่ยเราควรจะใส่ item ชิ้นนี้ติดตัวไว้เสมอนะครับผม ชิ้นชิ้นที่สองนะผมทำไมถึงผมถึงใส่ Laser Claw นะผม Laser Claw เป็น item ที่โปเกมอนตีใกล้นะผมจะทำให้ตีติด slow นะผมแล้วก็บวก Attack กายภาพและก็ Critical Hit Rate นะผมให้กับลิซาดอนนะผม ด้วยความที่ลิซาดอนนะครับผมมันจัดอยู่ในหมวดตีใกล้เนี่ย ถ้าไอเอฟเฟกของ Laser Claw เนี่ยมันเลยเป็นการ slow นะผมซึ่งทำให้ลิซาดอนเนี่ยสามารถแบบไล่พ่นค่าแบบว่าช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นตัวที่โหดมากเลยนะถ้าถ้าใส่เป็น Laser Claw นะผม ซึ่งไอ item เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นถ้าสมมติเราไม่เราไม่ชอบในการที่แบบว่าจะตีศัตรูแล้ว slow นะผมเราสามารถใส่เป็น Muscle Band ได้นะผมเพราะว่าลิซาดอนมันเป็นโปเกมอนที่อาศัย Basic Attack ค่อนข้างเยอะนะ item ชิ้นสุดท้ายนะผมทำไมถึงเลือกเป็น Weakness Policy นะผมเพราะว่าลิซาดอนนะครับผมเป็นโปเกมอนที่มี stat อึดประมาณหนึ่งเลยนะสามารถยืนชนกับโปเกมอนได้หลายตัวนะเพราะฉะนั้น Weakness Policy เนี่ยเลยเป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับในการที่จะดึง damage สูงสุดของลิซาดอนออกมานะครับผม ถ้าสงสัยว่าทำไม Weakness Policy เนี่ยผมถึงเป็นผมถึงแนะนำ item ชิ้นนี้นะผม ผมสามารถผมใช้ item ชิ้นนี้นะผมกับเก็กโคงะนะผมซึ่งเป็นโปเกมอนที่โคตรนิ่มเลยนะ แล้วก็ ผมก็ใช้มาโดยตลอดนะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เพราะว่ามันใช้ดีมากนะ ในช่วงที่แบบว่าเราโดนลุมใกล้ตายนะผม item ชิ้นเนี้ยมันสามารถพลิก damage ให้จากที่เราพ่นเขาแล้วเรา damage เบาๆนะผมกลายเป็น damage แบบ บุบบับบุบบับแล้วหายไปเลยได้เลยนะ เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำเป็น item ชิ้นนี้นะผมหรือจะไม่ถ้าหรือถ้าไม่ใส่ item ชิ้นนี้นะ ถ้าเราสมมติไม่ชอบจริงๆนะผมผมจะแนะนำเป็น Focus Band ซะมากกว่านะ เพราะว่า เพราะว่า Focus Band เนี่ยสามารถใช้ทำให้ลิซาดอนเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะผมเพราะว่าลิซาดอนมันมี stat ที่สามารถยืนชนได้นะ ก็เลยถ้าใส่ item ชิ้นเนี้ยก็จะทำให้ยืนนานขึ้นด้วยนะ ก็จะ burst damage ได้เยอะขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการออก item ของลิซาดอนนะครับ ส่วน item ชิ้นอื่นเนี่ย ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นกันบ้างนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไง โอเค intro มา โอเคครับ เรามาดูในส่วนของการเล่นของลิซาดอนกันบ้างนะครับ ผมนี่อันนี้ผมจะกดใน rank Master เลยนะ อันนี้เป็น ไอ ดี รองลำดับที่สองของผมนะ เป็น ไอ ดี ที่ผมใช้ในการแบกน้องๆขึ้นมาจนถึง rank Master นะผม โอเคครับ ตอนนี้เราเจอห้องแล้วนะครับผม โอเค มา ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเจอ rank อะไรนะผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ อันนี้ผมจะเลือกลิซาดอนนะผม แล้วก็ item ที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะ item มันก็อาจจะอัพไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอนี้นี้มันผมไม่ได้เล่นเป็นหลักนะผมก็เลยแบบไม่ได้อะไรเยอะแยะนะผม โอเค จริงๆลิซาดอนมันสามารถเล่นป่าได้นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองขอขอป่าก่อนนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ป่าก็ไม่เป็นไรนะผมมันเล่นเลนได้นะ เพราะว่าการที่ลิซาดอนเนี่ยเข้าป่านะผมแล้วก็ขึ้นเลเวลห้าอย่างเร็วนะ แล้วก็กดเลนแล้วไป dunk ปั๊ม attack weight ให้มัน stack ครบนะผมมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ พังเลนพอสมควรเลยนะ ก็คือไปเลนไหนเลนนั้นพังเลยนะ เพราะว่าตัวมัน damage มันหนักมากนะผมนะเพราะว่าเนี่ยนะครับวิธีการดูนะว่าว่า เรากดกับ rank อะไรนะผมเนี่ยนะมันจะมีแถบ สีสีอยู่ตามมุมนะผมของตัวละครเรานะเนี่ยอย่างอันเนี้ยอันนี้ของผมคือ Master นะผม อันนี้คือ Ultra นะผม แล้วด้านขวานี่คือ Veteran นะผมก็จะประมาณนี้นะวิธีการดูว่าเรากดเจอห้อง rank อะไรนะผม จริงๆเกมนี้นะผมว่า ทีม ที่มีตัวล้วงหลังนะผมสองสองตัวแล้วนะก็คือเก็กโคงะกับเอสนกนะผม จริงๆเราตัวเราเล่นล้วงหลังได้นะผมลิซาดอนเนี่ยสามารถเล่นล้วงหลังได้นะอยู่ที่ ที่สไตล์การเล่นเลยนะผม ตอนนี้เล่นเล่นไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวรอ รอช่วงของป่ามา gank นะผมแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะ dunk เอา attack weight นะผม กบมันพยายาม ฝืนนะผม ฝืนเอา attack weight นะผม ในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าถ้าสมมติผมได้ dunk attack weight ครบถึงสาม stack ครบสาม stack เมื่อไหร่นะความโหดของลิซาดอนก็จะบังเกิดนะผม ตอนตอนนี้ก็ดึงๆไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าเรายังทำอะไรมากไม่ได้นะต้องรอป่า gank นะผมในช่วงต้นนะ เพราะลิซาดอนมันไม่ใช่แบบโปเกมอนที่เกิดตั้งแต่เลเวลแบบ สามสี่นะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ผมแย่งแย่งพึ่งอยู่นะผมโอ้โหเป็นอยู่นะตัวเนี้ย ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เวล เวลยังทรงๆอยู่นะผมยังไม่ถึงกับทิ้งห่างนะผมแล้วก็ยังไม่ถึงกับแบบว่า ตามนะผม จริงผมอยาก dunk ฟรีมากกว่านะ จริงๆอ่ะถ้าได้ dunk ฟรีมันจะคุ้มกว่านะผมจริงๆอ่ะถ้าเกิดสมมติสละสละชีวิตตัวเองแบบไป dunk อะไรอย่างนี้เนี่ยในช่วงต้นเกมได้เนี่ยก็ก็จะดีนะผมเพราะว่ามันจะได้ attack weight นะ ก็ ดูแล้วยัง ยังมัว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 เมี่ยๆอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมเราตีตีอยู่กันนะเดี๋ยวนะ ถ้าผมมาแล้วนะ ถ้าหากินผมมาแล้วนะตอนนี้ผมไล่ได้แล้ว damage ผมเริ่มเริ่มมาแล้ว เนี่ยลิซาดอนมันแค่ร่างสองมันก็โหดแล้วนะผมไม่จำเป็นต้องแบบร่างสามนะ นะ เดี๋ยวผมพ่นผิดฝั่ง <laughs> เขาจะหาว่าผมโยนมาเนี่ยโอเคได้อยู่ว่า ล่างข้างล่างเขาได้กันเถื่อนเหมือนกันนะ เรื่องดังก่อนนะ ผมไม่ได้อะ อย่างหยาบ กบผมไม่ กบผมเวลช้ามากเลยนะผมตอนนี้มันยังเวลสี่อยู่นะทางนู้นเขาเวลหกแล้วอะ อันนี้แบบผมเวลห้านะอันนี้เดี๋ยวผมลงไปล่างเลยก็ได้นะเพราะว่าเต่าจะเกิดละ เราไป fight ไป fight เต่าเนี่ยนะถ้าเกิดสมมติเราชนะเต่ามันก็น่าจะเวลเราน่าจะไวกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้ attack weight เราไม่มีนะผม ถือว่าตอนเนี้ย คือสถานการณ์ตัวผมอะถือว่าถือว่าแย่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่มี attack weight เลยนะ จริงๆเนี่ยต่อให้แบบว่าเวลเราตามนะผมแต่ว่า attack weight เราดังครบนะผมมันก็โอกาสพลิกเกมมันก็จะสูงกว่าการที่เรา ไปปล่อยไปปล่อยสภาพเลเวลนะผมปล่อยให้เวลนำแต่ไม่ได้ดังมันก็เท่านั้นนะเกมนี้นะผม อันนี้กรณีเล่นแบบตัว late นะผม โอ้ สุดยอดไปเลยวะ นกผมนี่แม่ง master จริงว่ะ master <laughs> ไอสัตว์ลากไปกินคนเดียวด้วยเอาเรื่องจริงนะเดี๋ยว เราไปดังบนหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องต้องพยายามเก็บ attack weight นะตอนนี้ attack weight ผมไม่มีเลยนะ โอเคมันปล่อยให้ผมดังฟรีแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ โอเค จริงๆอะเกโคงะมันเวลแปดนะผมมันสามารถได้ได้บ้านได้หมดเลยนะเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาเลเวลเลเวลแค่นั้นเองนะจริงๆเกโคงะเนี่ยมันไหวนะผมเนี่ยเนี่ยตัวมันไหวเนี่ยแต่ว่า คนเล่นเล่นไม่พิ้วนะผม ตายนะ <laughs> มึนมึนมึนนะจริงๆอะถ้าผมมี attack weight อะ ลิซาดอนนะผมมันเป็นตัวที่แบบมันไม่ได้ได้เหมือนเกโคงะได้นะผมที่แบบว่าแม่งเวลเจ็ดแล้วแบบ ได้เขาคาบ้านได้นะแต่ว่าลิซาดอนเนี่ยมันถ้ามันมี attack weight เนี่ยมันถึงจะทำกันได้นะ มันเลยแบบเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับตัวละครมันนะผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนร่างแล้วนะ ตอนนี้ตอนนี้ป้อมป้อมแรกหายหมดแล้วนะผมผมมี attack weight แค่ stack เดียวเองนะ ผมต้องไปหา attack weight เพิ่มนะผมจากการที่ จากการที่มั่วๆอย่างนี้นะแล้วก็วิ่งไปหลอยนะ โอเคเอาก่อนนะ ผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเนี่ยเพราะว่า เสียไอ้นี่ไปอ่ะเสีย ulti ไปอ่ะแล้วมันดังไม่ได้นะผมเวลาลิซาดอนมันเสีย ulti นะ มั่วมาดังเนียนๆล่างนะ โอเคครับได้ stack ที่สองแล้ว ถือว่าถือว่ามาดีอยู่นะ ตายช่างมันนะ ตายเขาได้เวลก็ช่างมันนะเพราะว่าเลเวลเราน้อยนะผมในการที่เราเลเวลน้อยเนี่ยแล้วเราไปเสียกับเขาเนี่ยมัน มันไม่ได้มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะยกเว้นกรณีที่แบบเราเลเวลสิบสามแล้วเขาเลเวลเก้าอย่างเงี้ยเขาฆ่าเราได้นี่เขาขึ้นมาสองเวลเลยนะ ตอนนี้ก็ไป fight เต่าเลยนะ ถ้าถ้าตัวละครเลเวลเท่าเนี่ยเวลาตายไม่ค่อยมีผลไม่ไม่ค่อยมีผลกับเกมเยอะนะ ไม่ได้อยู่นะ ไล่เผาจนเขาจนตายได้นะผมสวย จริงเกมนี้ผม ถึงจะคิวสองนะผมแต่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยดีอะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้ดังนะผมเพราะว่าเกม จริงๆเนี่ยถ้าเกิดผมสมมุติผมเล่นเล่นป่าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เกิดง่ายมากเลยนะเพราะว่าผมเข้าป่าได้มันก็ทำให้ผมโอกาสดังผมก็สูงเหมือนกันนะเพราะว่าได้ผมได้เป็นคนเดินเกมเองนะ เอ่ออันนี้อันนี้ผม ulti ulti พลาดนะผมไปติด ulti ตอนเขาซีซีนะผมเมื่อ ulti ตอนเขาซีซีนะมันจะทำให้มันติด cooldown นะผมอันนี้อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ มันจะติดคูถ้ามันจะลดเปอร์เซ็นต์มันจะลดนะผมแล้วก็ เมื่อเปอร์เซ็นต์ลดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอีกเงื่อนไขนึงโผล่ขึ้นมานะก็คือ เดี๋ยวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมพูดผมเริ่มพูดงงแล้วนะผมเดี๋ยวผมบวกกันนะ จริงตอนนี้ attack weight ผมได้ไปเยอะแล้วนะเนี่ยจริงๆผมหนึ่งหนึ่งไหวนะผมนิมเฟียเนี่ย แต่ผมไม่ได้หนึ่งหนึ่งนะโอเคตายละนะนิมเฟีย Ultimate นะอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่อง ultimate ของลิซาดอนก่อนนะครับถ้าสมมติผมใช้แล้วไปติด ตัวละครของอีกฝ่ายนะครับที่มันกันซีซีนะผมอย่างเช่นอย่างตะกี้นะอย่างอย่างเช่นเกม อย่างเช่นจังหวะตะกี้นะผมที่เขาใช้ ultimate มานะผมแล้วก็ผมไปใช้ ultimate กลับนะมันก็จะทำให้ติด ซีซีนะผม ติดกันซีซีนะทำให้ท่าผมอะเปอร์เซ็นต์ลดนะผมมันถือว่าใช้ไปแล้วนะแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ยังไม่ถูกลดนะเพราะว่าท่ามันยังทำงานไม่สุดนะก็เลย อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม พูดพูดงงไปนิดนึงนะผมอาจจะพูดวนๆนิดนึงนะ ไม่ได้ลำดับการพูดนะเพราะว่าคิดเกมไปด้วยนะว่าตอนนี้เกมมันสภาพยังไงนะ ได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้ผมได้หลังได้นะโอ้โหไม่มีนั่นวะ โอเคได้อยู่นะ โอ้ตะกี้เก๊กคงอาสวยเหมือนกันนะผม ulti ulti ให้ผมพอดีนะจังหวะที่แบบว่าผมจะตายนะแล้วก็เกาะเด้งขึ้นมานะ เอ่อเพื่อนติ๊กเต่าอะแต่สิบวิมันไม่น่าเอาเต่าทันนะผมเรามารอกลางเลยก็ได้นะ เราตี Thunder ไปเลยนะ ในการที่ต่อให้เป็น rank Master นะผมเวลากดคนเดียวเนี่ยมันก็โอกาสที่เขาจะ ไม่มาจุ่ม Thunder ใน fight แรกก็สูงเหมือนกันนะโอเคนี่ผม ulti ไปเลยนะแล้วก็ พยายามเก็บเก็กโคงาก่อนนะผม พยายามโฟกัสเป็นเป้าแรกนะผมเพราะว่าตัวมันนิ่มนะ โอเคตายนะผม โอ้ ไม่ไหวนะ อันนี้ผมลากเขาออกมาไกลๆนะเพื่อที่ให้เขาเติม damage ช้าตอนนี้ทีมผมค่อนข้างมั่วเลย <laughs> มันปล่อย มันปล่อย มันปล่อยเขาฟรี Thunder ว่ะเออ กบมันเล่นไม่เป็นนะผมถ้าเกิดกบกบเล่นเป็นเนี่ยจริงๆอ่ะกบมันทำได้ได้มากกว่านี้เยอะเลยนะอันนี้จริงๆผมว่าเป็น ผู้เล่น main กบนะผม main กบกับกาเบียสนะผม กบกาเบียสกับแล้วก็บานะนะผมที่ตัวที่ตัวที่ผมเล่นถนัดถนัดนะแต่เกมนี้ผม เล่นลิซาดอนให้ดูนะผมจริงๆลิซาดอนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นได้นะแต่ว่า อาจจะไม่ได้เล่น ถึงขั้นเข้มมากนะผมจริงๆอ่ะมันเข้มกว่านี้ได้นะถ้าผมได้อยู่ป่านะแต่ทีนี้ต้นเกมผมไม่ได้อยู่ป่านะ จะได้อยู่นะ ได้หมดนะเจ๊สวย ถ้าสมมุติเนี่ยผมใส่เป็น Focus Band นะผม ไอจังหวะที่ผมเลื่อนจะหมดหลอดเนี่ยมันสามารถแบบพลิกขึ้นมาได้นะแต่อันนี้อันนี้คือผมใส่เป็น Weakness Policy นะในจังหวะที่ผมกำลังจะตายนะผมมันก็เลยแบบว่า damage ผมเนี่ยจะหนักๆหน่อยนะเพราะโดน damage ไปเยอะนะ นี่เขาแบบ ห่วง dunk จนแบบปล่อยบ้านเลยนะผมจริงๆอ่ะถ้า dunk ได้ก็ชนะแล้วนะขอให้แบบสัก ห้าสิบสองอันเนี่ยสักสองร้อยอ่ะชนะเลย แต่ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าน่าจะน่าจะตามเยอะอยู่นะตามหลักร้อยนะผมแต้ม จริงๆเราสามารถเช็คแต้มได้จากการที่แบบว่าบ้านเราเหลือเกียร์หลังนะผมแล้วก็ป้อมแม่เราโดน dunk ไหมอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการเช็คแต้มอีกวิธีหนึ่งนะผม มันก็จะทำให้เรารู้ได้นะผมว่าเราต้องดังเพิ่มหรือหรือไม่ต้องดังเพิ่มนะว่าป้อมแม่เราโดนหรือเปล่าเนี่ยพยายามเช็คจากป้อมแม่เอานะเกมนี้ก็ แพ้นะผม <laughs> เดี๋ยวแต่ก็ไม่ได้แพ้แบบขาดมากนะจริงๆถ้าผมได้เล่นป่าเนี่ยอาจจะดีกว่านี้นะลูกเกมอาจจะดีกว่านี้เพราะนกเขาเดินเกมไม่ค่อยดีด้วยนะผม นกเขา rank master ก็จริงนะแต่เดินเกมไม่ค่อยดีนะผม เพราะว่าถ้าถ้าเกิดเขาเดินเกมดีเนี่ย มันจะไม่โดน เลนผมจะไม่เละขนาดนี้นะผม โอเค damage เกมนี้ผมอยู่ที่ ห้าหมื่นนะห้าหมื่นเจ็ดนะผมก็จริงๆมันก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะสำหรับตัว burst นะผม เนี่ยดูของ damage ของไอ้นี่นะของนกนะผม <laughs> นกมันเล่นไม่ดีเลยนะ damage มันเลยอยู่ที่ประมาณสามหมื่นนะสามหมื่นนี่คือ damage ของมาตรฐานนะผมมาตรฐานของโปเกมอนทั่วไปนะที่แบบว่ากดมาแล้วแบบไม่ได้เล่นตำแหน่ง damage มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ทีเนี้ยเขาเล่นเป็นตัวตัวล้วงหลังเนี่ย damage จริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้นะอยู่ที่ประมาณหกหมื่นได้นะถ้าเกิดสมมติแบบเล่นจริงๆนะแล้วตัวผมเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณแปดหมื่นนะอันนี้ผมรีดไม่รีดไม่ไหวนะเพราะว่าต้นเกมผมไม่ได้ดังแอคเวทนะผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเล่นของลิซาดอนนะผม เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมให้ดูเกมอื่นบ้างก็ได้นะ สำหรับการรีด damage นะผม อันนี้กาเบียสผมรีดหกหมื่นนะผมว่าเกมมันทรงๆนะ จริงๆผมก็เล่นเอากาเบียสไปเล่น rank เหมือนกันนะ เกมนี้แปดหมื่นนะไอเกมนี้ผมรีดได้เยอะนะ ประมาณนี้นะผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมถ้าอยากได้ตัวอะไรเพิ่มก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะผมใต้ description เลยพิมพ์ได้เลยนะ โอเคแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ได้ทาง Shadowshot Channel นะครับ search ชื่อช่องผม search วิธีการ search ชื่อช่องผมให้เจอนะก็พิมพ์คำว่า rbzero ก็เจอแล้วนะผม แล้วก็ถ้าสมมุติใครกำลังหาเพื่อนเล่นหรือ ต้องการคนช่วยสอนเทคนิคอะไรอย่างนี้นะ Discord ผมอยู่ด้านล่างนะสามารถเข้ามา ถามอะไรอย่างนี้ได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับลาก่อยเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ขึ้นไปดักหลังแล้วนะ carry สองตัว
อ่าได้หมดไม่พี่ได้หมดพี่ได้หมดได้ไปเลยไปเลย
ไงกลับไปละ
พี่ได้อีกอะ ดังไปดังไป ดังได้ดังไป
สมัยโดนนกขี่หัวอยู่คนเดียววะเนี่ย
เอาเต่าหรืออะไรพี่
เดาชนก่อน
จะได้โซนลง
เพื่อนติเหรอ
เต่าเต่าเต่าเอาเต่าเต่ากลับเลย
สายแอบพุ่ม รอแล้วกันนะ
สี่รอเลย
อะไรวะ
ดูไม่เข้าครับ
นี่มึงลุมกูจริงปะเนี่ย
เอ้ย
ของจริง